ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ รายการนี้ครับก็มานำเรียนเสนอเกี่ยวกับคดีอุบัติเหตุ คดีรถชน คดีประกันภัยนะครับ ก็เช่นเคยครับ หากท่านสนใจหรือว่าอยากได้ความรู้เกี่ยวกับคดีอุบัติเหตุ คดีรถชน คดีประกันภัยนะครับ ก็ท่านก็สามารถติดตามทางช่องของเราได้เลยนะครับ วันนี้ครับก็ทีมงานทนายอ้อนะครับ ก็ขออนุญาตเนี่ยเอาข้อกฎหมายนะครับ เกี่ยวกับ คดีรถชนนะครับ ว่าเอามานำเรียนท่าน วันนี้หัวข้อนะครับก็คือว่าข้อยกเว้นความคุ้มครองของประกันภาคสมัครใจนะครับ ว่ามีอะไรบ้างท่านที่ใช้รถนะครับ แล้วก็ไปทำประกันภาคสมัครใจ โดยปกตินะครับรถเนี่ยก็ บังคับเนี่ยให้ทำพรบอยู่แล้วแต่ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็อาจจะมีบางท่านนะครับ ซื้อ ประกันภาคสมัครใจไว้ ทีนี้ครับเราก็โดยมากนะครับว่าประกันภาคสมัครใจนะครับเขาก็จะมีรายละเอียดว่าเวลาเกิดเหตุ เขาก็จะให้ความคุ้มครองเรา แต่ทีนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมีในบางกรณีนะครับ ที่เป็นข้อยกเว้นที่ทางบริษัทประกันนะครับเขา ไม่คุ้มครองว่ามีกรณีไหนบ้าง ก็หนึ่งก็คือว่ากรณีที่ ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ในกรณีที่รถนะครับ ซึ่งเอาประกันเนี่ยแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุผู้ขับขี่นะครับ ไม่มีใบอนุญาตขับขี่เนี่ยครับหรือว่าอาจจะเคยมีนะครับ มีใบอนุญาตขับขี่แล้วเนี่ยแล้วก็ ศาลเนี่ยเคยมีคำสั่งให้พักใบอนุญาต ให้พักใช้การใช้ใบอนุญาตขับขี่นะครับ หรือว่าอาจจะโดนคำสั่งของเจ้าพนักงานนะครับ ในกรณีนี้นะครับก็คือทางบริษัทประกันเนี่ยก็จะ ไม่ให้ความคุ้มครอง แต่ว่าถ้าสมมติเกิดว่าไปชนแล้วแล้วก็รถของคู่กรณีเนี่ย เสียหายหรือว่ามีการได้รับบาดเจ็บเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ประกันก็เขาก็จะรับผิดกับบุคคลภายนอกนะครับ อีกกรณีหนึ่งเนี่ยที่บริษัทประกัน ไม่ให้ความคุ้มครองนะครับ ก็คือว่า มีปริมาณแอลกอฮอล์นะครับเกินที่กฎหมายกำหนด แล้วก็ขับรถที่มีประกันนะฮะอายุเนี่ย ไม่เกิน 20 ปี มีใบอนุญาตขับขี่นะครับ แต่เป็นใบอนุญาตขับขี่เนี่ยแบบชั่วคราวไปประสบอุบัติเหตุ แล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยผลการตรวจแอลกอฮอล์นะครับปรากฏว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์นะครับเกิน 20 มิลลิกรัม ml ก็กรณีเนี่ยครับทางบริษัทประกันเนี่ยก็จะไม่รับผิดชอบกับทาง รถของคันที่เอาประกัน แต่ว่าก็อย่างเช่นเคยนะครับ ถ้ามุติเกิดว่าเกิดเหตุกับบุคคลภายนอก ถ้ามุติเกิดว่ามีค่าเสียหายหรือว่ามีค่าสินไหมอะไรเนี่ยซึ่งทำให้บุคคลภายนอกเนี่ยเขาเสียหายเนี่ยพอบริษัทประกันเนี่ยเขาชำระเงินไปใช่ไหมครับเขาก็จะมาเรียกร้องเอากับผู้ขับขี่นะครับ ก็อันนี้ก็อยากจะฝากนำเรียนไว้ อีกข้อหนึ่งเนี่ยก็คือว่ามีสารเสพติด ก็คือว่าการขับขี่เนี่ยโดยบุคคลน่ะซึ่งมีสารเสพติดในร่างกายนะครับ แล้วก็ ให้โทษต่อจิตประสาท ผลพิสูจน์ออกมาแล้วเนี่ยว่า ผู้ขับขี่นะครับ มีสารเสพติดในร่างกายเนี่ยก็ในกรณีครับทางบริษัทประกันเนี่ย ก็จะไม่รับผิดชอบก็คืออยู่ในข้อยกเว้นนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็คือนอกจาก ข้อยกเว้นดังกล่าวแล้วเนี่ยก็ยังมีข้อยกเว้นเนี่ยในกรณีที่ เป็นการซื้อขายรถนะครับ ก็ข้อยกเว้นในข้อนี้ถ้ามุติเกิดว่าเป็นการซื้อขายสมมุติเกิดว่าเราเนี่ยเอารถเนี่ยที่มีประกันนะครับ แล้วก็ไปขายให้กับผู้ประกอบการ ซึ่งประกอบการเกี่ยวกับทางด้านอาชีพซื้อขายรถเป็นอาชีพเลย หรือว่าเอาไป ขายให้กับอู่นะครับ หรือว่าขายรถไปแล้วก็ไปให้กับคนที่มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการให้เช่ารถนะครับ ก็ในกลุ่มพวกนี้ครับทางประกันเนี่ยก็ จะไม่ให้ความคุ้มครอง อีกข้อหนึ่งเนี่ยก็คือว่าโดยปกตินะครับ หากเอารถคันที่มีประกันเนี่ยไปใช้ลากจูงรถคันอื่นนะครับ แล้วก็เกิดประสบอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ย ในกรณีนี้ครับทางบริษัทประกันเนี่ยก็จะไม่รับผิดชอบ แต่ว่าข้อยกเว้นนะครับ ถ้ารถคันที่มีประกันเนี่ยถูกลากจูงอย่างนี้ครับทางบริษัทประกันเนี่ยก็ เข้ามายังรับผิดชอบอยู่ ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีนะครับ ถ้ามุติเกิดว่าในกรณีที่รถเนี่ยสูญหายไฟไหม้นะครับสูญหายไฟไหม้เอาในกรณีของการสูญหายก่อนก็คือว่าถ้าเกิดในกรณีที่ถูกยักยอกทรัพย์ ลักขโมย ลักวิ่งชิงปล้นอะไรในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือว่าทางบริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะให้ความคุ้มครองเนี่ยไม่ว่าจะรถจะเกิดเหตุประสบอุบัติเหตุหรือสูญหายไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นการฉ้อโกง ถ้าเป็นในส่วนของการฉ้อโกงเนี่ยทางบริษัทประกันเนี่ยก็จะไม่ให้ความคุ้มครองนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ถ้าสมมุติเกิดว่าการนำรถเนี่ยไปใช้นอกราชอาณาจักร ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเกิดว่าผู้เอาประกันนะครับ ไป ประสบอุบัติเหตุเนี่ย ภายในราชอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกนะครับอันนี้ประกันก็ให้ความคุ้มครองแต่ถ้าสมมุติเกิดว่ารถคันที่เอาประกันนะครับผู้เอาประกันก็ดีหรือว่าคนที่ใช้รถเนี่ยเอารถคันนั้นเนี่ยไปขับนอกราชอาณาจักรเนี่ยไปใช้ในกับประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุไม่ว่า รถคันที่เอาประกันเนี่ยจะเป็นฝ่ายถูกก็ดีหรือรถคันที่เอาประกันเนี่ยจะเป็นฝ่ายผิดเนี่ยทางบริษัท ประกันนะครับเขาก็จะไม่ให้ความคุ้มครองกับการที่เอารถเนี่ยไปใช้นอกราชอาณาจักร แล้วก็ข้อยกเว้นนะครับก็จะมีในส่วนเรื่องของ การขับแข่งเอาไปแข่งซิ่งกันนะครับหรือว่าจะเป็นการขับแข่งเนี่ย ไม่ว่าจะแข่งในสนามแข่งก็ดีหรือว่าจะไปแข่งกันนะบนถนนก็ดีสมมุติถ้าเกิดว่านัดแข่งกันเลยแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยรถเนี่ยเกิดประสบอุบัติเหตุเสียหลักล้ม ในกรณีอย่างนี้นะครับทางบริษัทประกันเนี่ยก็จะไม่ให้ความคุ้มครองนะครับ แล้วก็รวมไปถึงข้อยกเว้นนะครับเช่นเอารถไปเนี่ยก็คือใช้ผิดวัตถุประสงค์ก็คือตอนที่ซื้อประกันนะครับอาจจะไปใช้เป็นรถส่วนตัว ตอนเกิดเหตุนะครับ เอาไปใช้เนี่ยเพื่อเชิงพาณิชย์ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบอาจจะเอารถคันนี้ครับไปใช้เพื่อการพาณิชย์เช่นแบบว่าอาจจะไปขับเป็นหารายได้เสริมนะครับในกรณีที่ไปใช้รถผิดวัตถุประสงค์นะครับกับที่แจ้งกับทางบริษัทประกันไว้เนี่ยอย่างนี้ครับทางบริษัทเนี่ย เขาก็จะปฏิเสธแล้วก็ไม่ให้ความคุ้มครอง อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือว่าอาจจะทำประกันไว้แล้วก็ไปตั้งใจเนี่ยให้เกิดอุบัติเหตุเช่นอาจจะ ขับรถนะครับแล้วก็อาจจะไปเจอ ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยแล้วก็อาจจะขับรถปาดกันไปปาดกันมาเนี่ยแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยไม่พอใจก็ ถ้าเกิดความเสียหายมาในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับก็ ถ้าเป็นการใช้รถเนี่ยเพื่อเจตนาที่แบบต้องการที่จะเอาไปชนเขาพุ่งชนเขาแล้วก็จะมาเรียกเคลมกับประกันอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยบริษัทประกันเนี่ยก็จะไม่ให้ความคุ้มครอง การที่เราซื้อประกันนะครับซื้อประกันภาคสมัครใจเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องดูข้อยกเว้นด้วยว่าในการที่ บริษัทเนี่ยเขากำหนดข้อยกเว้นมาเนี่ยว่ามีข้อยกเว้นอะไรบ้างที่ ให้ผู้เอาประกันนะครับว่าให้ใช้รถเนี่ยให้ถูกประเภทถ้าเราขับรถเนี่ยก็อย่างดีมีน้ำใจนะครับมันก็จะไม่เกิดเหตุนะครับ วันนี้ครับก็เช่นเคยนะครับก็เลยทางทีมงานทนายอ้อครับก็อยากจะนำสาระเกร็ดความรู้นะครับเกี่ยวกับ ข้อยกเว้นของประกันภาคสมัครใจว่ามีอะไรบ้างที่เขาคุ้มครองเรา มีอะไรบ้างที่ เขายกเว้นอยากจะ ให้ใช้รถแบบมีน้ำใจต่อกับเพื่อนร่วมทางกับเรา ก็คลิปเนี้ยครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็เลย มานำเรียนเกี่ยวกับสาระความรู้นะครับ หากเห็นว่าเป็น สาระดีๆนะครับ ก็อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับสำหรับคนที่ประสบปัญหาเนี่ยเกี่ยวกับคดีรถชน คดีอุบัติเหตุ คดีประกันภัยนะครับ แล้วก็ ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะหรือว่า ไม่มีทางออกนะครับ ว่าเอ๊ะถ้าเมื่อเกิดในกรณีที่ท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกแล้วเนี่ยท่านเนี่ยไม่ได้รับการเยียวยาหรือว่าไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรเนี่ยทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจแล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตจบ คลิปวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านมากนะครับ